โอ้โหโหวันนี้คือวันคริสต์มาสฉันจะไปจับเด็กๆแล้วใครดื้อนี่ฉันจะจับให้หมดเลยฉันจะไม่มาแจกของขวัญหรอกโอ้โหโห
เย่เย่เราจะได้ของขวัญกันแล้วคุณยายแกรนนี่บอก
แกรนนี่ซันต้าอยู่ที่นี่จริงๆเหรอฮะนี่เรามาถึงขนาดขั้วโลกเหนือเลยเหรอเนี่ยหนาวชะมัดเลย ครู Baldi มีเสื้อกันหนาวไหมเนี่ยฉันหนาวมากเลยอ่ะ
ฉันก็ไม่ได้พกเหมือนกันนะครับนี่รีบๆไปเถอะอย่ามัวแต่เมาส์กันเลย
แกรนนี่บอกโอเคเราไปกันเลยดีกว่าพวกเรา ฟืบกระโดดแบบชำนาญนะครับ ที่นี่ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นี่เหรอบ้านซานตาคลอสไปเลย เราเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้โอ้โห
กล่องของขวัญเพียบเลยแอะ
เอาแกรนนี่เดี๋ยวนะไปแกะของขวัญอย่างนั้นไม่ได้นะฟึบนี่ฮึบฮึบฮึบเราต้องหลบเดี๋ยวนะนี่มันกล่องของขวัญอะไรเนี่ยโหดมากๆเลยฉันว่ามันไม่ใช่กล่องของขวัญธรรมดาแล้วเนี่ยเป็นกล่องของขวัญระเบิดไปดีกว่าเปิดประตูโอ้โห โรงงานของซานตาคลอสใหญ่มากนั่นไงซานตาคลอสกำลังแจกของขวัญให้เด็กๆอยู่
แน่ใจเหรอว่าแจกของขวัญเนี่ยดูสิมันจะพาเราตกลงไป
แกรนนี่บอกนะครับฮึบกระโดดโอ้จริงด้วยนี่มันอะไรเนี่ยฟึบฟึบกระโดดพวกเรากระโดดเอาไว้มีกับดักอยู่ข้างหน้าฮึบโอเค checkpoint อะไรเนี่ยเราต้องรีบหนีเหรอเอานี่ปุ่มอะไรอะแกรนนี่โดนอะไรไปอ๋อมันเป็นปุ่มหลอก
นี่พวกเราอย่ากดปุ่มเชียวนะระวัง
โอ้ปุ่มนี้เหรอแล้วเราจะรอดได้ยังไงอะฮะมันต้องมีสวิตช์หนึ่งสิ
เนี่ยฉันกดแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะงั้นปุ่มสุดท้ายก็ต้องอันนี้เหรอครู Baldi ลองกดสิเป็นยังไงปุ่มนี้ฟึบปุ่มนี้รอดแกรนนี่แล้วก็เข้าประตูนี้ใช่ไหมแต่มันก็เข้าไม่ได้นี่นา กดสวิตช์แล้วก็ไปตรงไหนต่ออ๋อตรงนู้นเหรอลงไปข้างล่างก็ไม่ได้นี่ไงมีให้ขึ้นไปนะครับตรงนี้อ๋อ get แล้วกระโดดปึงแล้วเราจะกระโดดตรงนี้ทำไม <laughs> กระโดดตรงนี้ดีกว่าฟืบฟืบกระโดดไปปึงปึงปึงแล้วก็ขึ้นไปฟืบขึ้นมาข้างบนแล้วโอ้โหกว่าจะหาปุ่มได้นี่ไงซานตาคลอสแต่ไม่เห็นเหมือนในหนังเลยนี่นา
ฉันว่านี่ซานตาคลอสปีศาจแกรนนี่บอก
จริงเหรองั้นเราหนีก่อนไปแล้วซานตาคลอสอ้าวไม่ฉันโดนท่อ นี่ซานตาคลอสปล่อยไอท่อขึ้นมาเราต้องหลบฟืบต้องรอจังหวะโอเคซานตาคลอสไม่มีวันหรอกนี่มันซานตาคลอสตัวปลอมนี่นาไปละ
มาเร็วๆเจ้าต่อตอปิโดระวังควันนะ
อืดอืดโอ้โหโหดมากๆ checkpoint เรียบร้อยแล้วก็มุดท่อตรงนี้เหรอฟึบเข้าไปด้วยแกรนนี่ตรงนี้ออกไม่ได้มันทางตันงั้นเราต้องไปทางขวาตรงนี้แล้วก็ขวาทางนี้โอ้เขาวงกตชัดๆ
ช่วยด้วยอะไรเนี่ยฉันอยากเล่นอีกจังเลยอ่ะเป็นสไลเดอร์
แกรนนี่เลิกเล่นได้แล้ว แกรนนี่
มาดิ
โอ้ย ยังจะเล่นอีก
วิวเป็นไงล่ะถ้าฉันสวยไหม
ไม่สวยเลยแกนี่เราต้องออกจากที่นี่แล้วไปเร็วโอ้มัวเล่นกันอยู่นั่นแหละแต่ว่าแต่ฉันก็อยากเล่นเหมือนกัน <laughs> โอ้โอ้กล่องของขวัญเต็มไปหมดเลยปึ๊บอันนี้เหยียบได้ปึ๋ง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  checkpoint ข้างหน้าพวกเราเปิดประตูซ้ายขวามีสองทางเหรอทางนี้ดีกว่าทางนี้น่าจะใช่อ๋อเขาบอกว่าให้หากุญแจ กล่องไหนอะแกรนนี่กุญแจอยู่ไหนกุญแจอ๋ออยู่นี่นี่เองปึ๊บกดรับแล้วก็เอากุญแจมาไขตรงนี้ ฟึบเรียบร้อยไขออกมาได้แล้วปะพวกเราจะออกจากที่นี่แล้วไปแจกของขวัญแทนเราไม่พึ่งซันตาคลอสแล้วปึ๊บ checkpoint นะครับ เดี๋ยวนะข้างบนเหรอขึ้นไปข้างบนปึ๊บนี่ทางนี้พวกเรา ฟืบอ่ะโอเคแล้วก็กระโดดเหยียบตรงนี้จึงโอ้ไม่ฉันตกลงมา แกรนนี่รอด้วยฟืบโอ้นี่ไงทางออกลงมาแล้วข้างหน้าเป็น checkpoint พวกเราน่าจะเป็นทางออกหรือเปล่าเดินอ้อมได้ไหมไม่ได้นะครับเหมือนจะต้องเหยียบเหรอแกรนนี่เหยียบตรงนี้เอาไปแล้วแกรนนี่เดี๋ยวนะแล้วเราก็ไปฝั่งนู้นได้ไหมลองดูนะครูบอดี้แกรนนี่พร้อมกัน3 2 1ฮึบได้เรียบร้อยโอเคเรารอดมาได้แล้วก็ฝั่งนู้นนี่มาตามนี้ไปเลยฟืบเย่เรามาได้แล้วข้างหน้าคือวาร์ปไปแล้วพวกเรา
ไปแล้ว
เอาเราออกมาอีกที่หนึ่งเป็น fidget spinner แล้วก็ตรงนี้เป็นลาวาโอ้โหโหดสุดๆไปเลยแล้วก็หมุนติ้ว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 ตรงนี้
วิวนี่น่าสนุกจังเลยขอเล่นด้วยคน
โอ้แกดดี้เอานั่นไง <laughs> ตกลาวาไปเลยโอ้แกดดี้โอ้แต่ว่าเวียนหัวอยู่นะเนี่ยฟืบนี่โอเคแล้วก็โอ้ตรงนี้เป็นเลโก้ด้วยพวกเรานี่ฟืบเหยียบเลโก้แล้วก็ขึ้นมาเปิดประตูฟืบ มาเราออกมาอีกที่หนึ่งแล้วก็อะไรอ่ะวิ่งเร็วเหรออ๋อนี่ต้องวิ่งเร็วใช่ไหมไหนลองดูสิฟืบวิ่งเร็วนี่ดี วิ่งเร็วนะครับ ดีเป็นไงล่ะโอ้โหมาอย่างรวดเร็วนะครับ
ฉันมาแล้วคุณยายสปีด
ครูบอดี้ก็มานะครับตามกันมาติดๆอ่ะเราออกมาอีกที่หนึ่งนะครับเป็นกล่องของขวัญลาวาเหมือนเดิม เต็มไปหมดเลยฟืบกระโดดนี่ฝึกกระโดดนะครับ checkpoint ข้างหน้าว้าวข้างบนเป็นรถไฟของเล่นพวกเรา ฟืบน่าเล่นสุดๆไปเลยฟืบกระโดดกระโดดดีเป็นไงผ่านมาได้นะครับรถไฟของเล่นแล้วตรงนี้เป็นกับดักพวกเราระวังเหยียบนะแกรนนี่คูบอดี้นี่ไงเข้าประตูดีกว่า เข้ามาแล้วนะครับโอ้โห ในนี้หนาวสุดๆไปเลยเป็นน้ำแข็งนะครับเมื่อกี้ลาวาเดินเหยียบตรงนี้ฟึบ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 ระวังสะดุดแล้วก็ขึ้นรถไฟกันฟึบฟึบกระโดดดึบจึ๊บหลบได้โอเค checkpoint ข้างหน้าโอ้ข้างล่างมีหนามน้ำแข็งสุดโหดนะครับอยู่ข้างล่างด้วยปึ๊บไปทางไหนเนี่ยทางนี้โอเค กระโดดกระโดดฟืบแล้วก็มาฝั่งนี้แล้วก็ปีนขึ้นไป นี่ข้างบนมีประตูพวกเราประตูนี้น่าจะลอดได้แกรนนี่ครูบอดีนี่ไง อ่ะเราเข้ามาแล้วนะครับลูกศรชี้ไปตรงนู้นพร้อมกับซานตาคลอสตัวอ้วนแบบสุดโหดมากๆดูสิกำลังมองจ้องจะกินเรานะครับเราต้องเข้าประตูนู้นพอลูกศรชี้ไปตรงนู้นแกรนนี่มาเร็ว
พวกเรากินคุกกี้กันไหมตรงนั้น
แกรนนี่มันกินไม่ได้นะเราต้องไปแล้วว่าแม่งโดนซานตาคลอส
กินไปแล้วโดนดูดเข้าไป
โอ้เราเข้ามาในปากซานตาคลอสแล้วครั้งแรกนะครับที่เราเข้ามาในตัวของซานตาคลอสมีคนโดนกินมาด้วยดู โอ้โห ซานตาคลอสกินคนแย่แล้วเป็นซานตาคลอสที่โหดสุดๆไปเลยมาตรงนี้เป็น checkpoint ขึ้นไปข้างบนอย่าบอกนะว่าข้างบนคือหัวใจซานตาคลอส ฟึบฟึบนี่อึบฟึบมาขึ้นมาแล้วฮึบฮึบนี่ไงหัวใจซานตาคลอสเป็นสีฟ้าเหรอเนี่ยปะ checkpoint ลงไปเลยว้าวว้าวนี่มันอะไรเนี่ยเหม็นชะมัดฟึบลงไปข้างล่าง เราออกมาจากตรงก้นของซานตาคลอสแล้ว โอ้ อะไรเนี่ยเขาให้กดปุ่มสีม่วงเหรออันนี้เหรอคืออะไรอ่ะอ๋อจะมีอันนี้ขึ้นมาแกนี่ขึ้นเร็วปะ ฟึบ
ไปพวกเราว้าว
ว้าวนี่มันอะไรเนี่ยว้าวไปแจกของขวัญให้เด็กๆกัน
เย่อยากเล่นอีกจังเลย
เดี๋ยวนะนี่จบแล้วเหรออย่าบอกนะว่าเราออกมาจากซานตาคลอสได้เรียบร้อยแล้ว
แง่แล้วซานตาคลอสตัวจริงอยู่ไหนเนี่ยพวกเราหาไม่เจอเลย
โอ้เดี๋ยวมีหน้าด้วยเหรอเดี๋ยวนะเปลี่ยน <laughs> โอ้เปลี่ยนหน้าโอ้เด็กแกดิแกดิหันหน้ามาหน่อยไหนขอดูหน่อยแกดิแกดิอยู่เฉยๆสิ โอ้ดูหน้าครูบอดิ โอ้แต่ละคนไหนอันนี้
หน้ายังไม่ได้นอนต่อตอปิโดยังไม่ได้นอน
เนี่ยครับโอเคทุกคนอ่ะพวกเรามายืนประจำที่กันดีกว่าตรง snow ตรงนี้นี่อ่ะมายืน โอ้หน้าแต่ละคนไหนแกดดี้เอาหน้ามาส่องหน่อยสิ
ฉันว่านะพวกเราควรไปนอนกันนะดูสิหน้าแต่ละคนไม่พร้อมที่จะแคสเกมกันเลย
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละไปแล้วทุกคนบาย